ครับเด้อ เพื่อได้ไรแดงไปใส่ หน้าเขา มึงครับ ไรแดงเต็มสาครับสาหน่อยๆ ซอกันนาครับขึ้นขี้กันนางตึงเลยครับ นั่นผมตักไปสิสอบหนึ่งเครื่องสอบ ตักสิจำนั่นเลย เพื่อได้ก็ มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ <laughs> ไหลแดงครับไหลแดง ปกคลุมหญ้าให้ข้าวขึ้นก่อนหญ้าได้นะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยได้อย่างดี หรือจะใส่บ่อปลาเลี้ยงปลาก็ดีครับ ปลานิลปลาดุกชอบครับ กินหมดเร็วมาก ผู้ใดใดก็ว่ามาโหลด มาจัดไปผู้ใดใดเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเด้อ ไหลแดงไหลแดง หลายครับ เพราะว่าที่เป็นหน้าวาน หรือหน้าดำใส่ได้ครับ หญ้าบ่ค่อยขึ้นแน่นอนครับ ปกคุ้มหญ้าได้หน้าวานครับ หญ้าก็บ่ค่อยขึ้นครับ หนาเกินจนได้เอาออกครับ ปกคุ้มเข่าโพด ตอนน้ำขึ้นนะครับ ใส่เข้าไป หญ้าก็สิบ่ค่อยมีครับ ใส่หน้าวานครับ ข้างนี้เป็นหน้าดำครับ กำลังเริ่มขยายครับหน้าดำ นี่คือแดงจริงครับไรแดงของแท้ กำลังแดง ใส่ไม้กำลังแดง หน้านี้เพิ่งดำแล้วได้สี่ห้ามือนี่ครับนี่ ใส่เข้าไป คุ้มหญ้าได้ครับ หญ้าพอพอแสงก็บ่สามารถพุ่งขึ้นมาได้ครับ เพราะว่า ตัวใดพุ่งขึ้นมาก่อนก็อาจจะมีได้คือกัน แต่ว่าส่วนหน่อยครับ แบบนี้นะครับ พี่น้อง ครับ